สวัสดีค่ะ พลังจิตคำทำนายกับอาจารย์กชกรนะคะ วันนี้อาจารย์มาในหัวข้อ สิ่งที่คุณคู่ควรและเหมาะสมที่จะได้รับ อาจารย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์ด้วยนะคะ วันนี้อาจารย์ใช้หน้าไพ่กองนี้นะคะ ในการมาทำนายสิ่งที่คู่ควรและเหมาะสมกับที่คุณจะได้รับมันคือเรื่องอะไรบ้าง อาจารย์ขอให้ทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปอาจารย์นะคะ มองไปที่กองไพ่ ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ แล้วเราก็มาดูคำทำนายไปพร้อมๆกันค่ะ ทุกบทเรียน ทุกความเจ็บปวด ทุกเรื่องราวต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณ ถือให้เป็นบทเรียน แค่เรื่องเล็กๆที่ผ่านเข้ามาสอนให้คุณรู้จักการดำรงชีวิต การดำเนินชีวิต แล้วก็รู้จักหนทางในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆ เหล่านั้น มันเป็นเรื่องเล็กๆที่ผ่านเข้ามาเพื่อให้คุณน่ะรับรู้ถึงบทเรียนต่างๆที่จะได้รับ แล้วก็เป็นบททดสอบบทพิสูจน์ให้กับคุณ คุณกำลังจะได้รับความรัก ครั้งใหม่ในชีวิตคุณ ในบางท่านอาจจะมีคู่ครอง ในบางท่านอาจจะมีแฟน ในบางท่านก็อาจจะมีความรักกันในครอบครัว ความมีน้ำจิตน้ำใจมีไมตรีต่อกันดีขึ้น กลมเกลียวมากยิ่งขึ้น เข้าอกเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะสิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย กำลังจะเติมเต็มให้ชีวิตคุณเติบโตไปอีกย่างก้าวหนึ่ง ย่างก้าวเนี้ยเป็นย่างก้าวที่สำคัญสำหรับชีวิตคุณมาก คุณกำลังจะเดินต่อไปสู่อนาคตที่มีความสดใสสว่าง แล้วก็มีความมั่นคงรอคุณอยู่ ภายในเร็ววันนี้ คุณกำลังจะได้พบเจอหรือเจอคนที่เข้ามาในชีวิตคุณ เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณภายในเร็ววันนี้ค่ะ การงานของคุณน่ะก็จะพุ่งเข้ามาสู่ตัวคุณอย่างมาก จะมีงานมากกว่า 1 2 หรือ 3 ที่ทำให้คุณต้องจับมันแล้วก็สามารถ พลิกฟื้นชีวิตของคุณได้ในครั้งนี้ เพราะการงานอันเนี้ยจะทำให้ชีวิตคุณน่ะ เปลี่ยนแปลงไปเลย แล้วก็จะทำให้คุณมีชีวิตมีความเป็นอยู่ ที่สดใสมีความสุขมีความสะดวกสบายมีความ พรั่งพร้อมในด้านการเงินมากยิ่งขึ้น เพราะงานที่คุณกำลังจะได้รับเนี้ย มันจะทำให้คุณ ได้จับเงิน หรือได้จับธุรกิจที่ทำกำไรให้กับคุณอย่างมหาศาล ถึงเวลาแห่งการ เติบโตถึงเวลาแห่งการ เคลื่อนไหวขับเคลื่อนไปข้างหน้า ทุกสิ่งทุกอย่าง ในชีวิตของคุณ ข้างหน้าเนี้ยค่ะจะมีแต่สิ่งที่ดีๆกำลังรอคุณอยู่ คุณกำลังจะได้เจอปาฏิหาริย์ ที่เข้ามาในชีวิตคุณ จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ คุณจะเจอสิ่งที่ทำให้คุณน่ะประหลาดใจ และต้องรู้สึกว่า ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น ทำให้ชีวิตคุณมีการ ขับเคลื่อนมีการ เคลื่อนย้ายมีการหมุนเวียนมากยิ่งขึ้น จากเมื่อก่อนเนี่ยจะอยู่นิ่งๆจะอยู่กับที่ แต่ตอนนี้จะมีสิ่งมากระตุ้นที่ทำให้คุณน่ะต้องมีการขับเคลื่อนเคลื่อนย้ายเคลื่อนที่จากที่เดิมจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งซึ่งจะทำให้คุณน่ะ มีการพัฒนาขึ้น มีรายได้ เป็นกอบเป็นกำมากขึ้นแล้วก็ธุรกิจ ไม่ว่าการค้าการขายการลงทุนการทำงานก็กำลังจะขับเคลื่อน เปลี่ยนทางเปลี่ยนแนวทางไปเสียทุกอย่างในชีวิตคุณนับจากนี้ คุณกำลังจะได้พบเจอกับความสำเร็จความสมหวังในชีวิตคุณ สิ่งที่คุณฟันฝ่าสิ่งที่คุณ ต่อสู้กับมันน่ะ ถึงเวลาแห่งความสำเร็จของคุณแล้ว การเงินของคุณนับจากนี้จะโดดเด่นมาก จะพลิกฟื้น จะเติมเต็ม ในสิ่งที่ขาดหายไป การเงินของคุณนับจากนี้จะโดดเด่นมาก จะเข้ามา ทั่วทุกทิศทุกทางแล้วก็มีเงินเข้ามา เหลือเฟือเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ มีเงินเข้ามาให้คุณน่ะจับจ่ายใช้สอยได้คล่องมือขึ้นสะดวกมากขึ้น ในบางท่านเนี่ย กำลังจะได้จับเงินก้อนใหญ่ก้อนโต เงินก้อนนี้กำลังจะพลิกชีวิตคุณ ฟื้นชีวิตคุณให้ดีขึ้น คุณกำลังจะคิดหาหนทางอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้คุณน่ะประสบความสำเร็จกับชีวิตของคุณ และคุณก็กำลังจะเห็นทาง เส้นทางเหล่านั้นที่ชัดเจนและก็แน่นอนมากยิ่งขึ้น ถึงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง ถึงเวลาแห่งการ ขับเคลื่อนเคลื่อนย้ายเสียที จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่คาดคิด คาดฝัน คาดเดา ทุกสิ่งทุกอย่าง จะเปลี่ยนแปลงกับตาลปัตร ในชีวิตคุณจะพลิกฟื้น จะพลิก ผัน จะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนับจากนี้เวลานี้ อะไรที่ดีๆ อะไรที่จะทำให้คุณน่ะ เกิดความเจริญรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ เฟื่องฟู ในชีวิตของคุณน่ะ มันกำลังจะวิ่งเข้ามาสู่ชีวิตคุณ ถึงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวผลบุญที่คุณได้ลงมือกระทำมาทั้งหมด มันเป็นเวลาของคุณแล้วที่จะได้รับ ผลตรงนั้น บุญวาสนากำลังจะส่งเสริมให้ทรัพย์สินเงินทองเพิ่มขึ้นมากมาย มากมายก่ายกองนะคะ สิ่งเลวร้าย สิ่งที่ไม่ดีจะกลายเป็นสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ รากฐานในชีวิตของคุณจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ในบางท่านนะคะ จะมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาทั่วทุกทิศทุกทาง จะทำให้คุณมีความเป็นอยู่สุขสบาย มีความอุดมสมบูรณ์พรั่งพร้อมเพียบพร้อมมากยิ่งขึ้น ความสำเร็จความสมหวังในชีวิตกำลังจะเดินทางมาสู่คุณ สิ่งที่ ติดติดขัดขัด สิ่งที่เป็นอุปสรรค มันออกไปมันหมดไปจากชีวิตคุณแล้ว คุณกำลังจะเจอคนที่เข้ามา ทำให้คุณน่ะ มีหนทางในการก้าวเดินต่อไปข้างหน้า ในชีวิตคุณน่ะไม่ได้หวังอะไรเลย หวังแต่อยากจะประสบความสำเร็จ ความเจริญ ความรุ่งเรือง ความรุ่งโรจน์ ความเฟื่องฟู ความพร้อม ความสมบูรณ์ในชีวิตของคุณ คุณต้องการแค่ตรงนั้น คุณอยากจะเอามาชดเชยกับสิ่งต่างๆที่คุณเคยขาดหายไปในชีวิต และคุณก็จะได้รับสิ่งเหล่านั้นกลับเข้ามาสู่ชีวิตคุณ คุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามา การงาน การเงิน ธุรกิจ การค้า การลงทุน หรือการทำกำไร กำลังจะตอบแทนมาด้วยเม็ดเงินที่ทำให้คุณน่ะมีความมั่งคั่งร่ำรวยมากยิ่งขึ้น การเงินของคุณจะเด่นชัดมากนับจากนี้ ชีวิตของคุณจะมีความสุขความสมบูรณ์ในแบบที่คุณต้องการ ในแบบที่คุณนึกคิด แล้วก็ในแบบที่คุณคาดหวังไว้ สิ่งที่คุณตามหามาทั้งชีวิตของคุณน่ะ คุณกำลังจะได้พบหนทาง แล้วก็จะเห็นทางออกตรงนั้น คุณจะพบแสงสว่าง คุณจะได้พบแสงสว่างในการเปิดทางชีวิตให้กับคุณ คุณกำลังจะก้าวเดินต่อไปสู่เส้นชัยที่คุณตั้งไว้ที่คุณหวังไว้ ในบางท่านนะคะ เบื่อหน่ายทางโลกและอยากจะหนี หรืออยากจะหลบไปทางธรรมและอยากจะใช้ชีวิตที่มีอยู่ที่เหลืออยู่ไปปฏิบัติ หรือหันหลังให้กับทางโลก อยากจะหันหน้าสู่ทางธรรมแล้วค่ะ อยากละทิ้งและเบื่อหน่าย ไม่ว่าคุณหวังจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะทางโลกหรือทางธรรม คุณก็สามารถทำได้ทั้งสองทาง เพราะสิ่งนี้คือสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับในชีวิตคุณ คุณจะประสบความสำเร็จทั้งทางโลก ในกลุ่มคนที่ต้องการจะเจริญทางโลก แล้วก็จะมีบางกลุ่มที่อยากจะไปทางธรรมและคุณก็จะประสบความสำเร็จในเส้นทางนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างโอกาสกำลังเป็นของคุณ ในชีวิตนี้ของคุณ มันกำลังจะ ทำให้คุณ เห็นคุณค่าของชีวิตของคุณในตัวคุณมากขึ้น คุณจะรู้ว่าคุณน่ะจะเดินทางไหน เพราะทุกทางที่คุณคิดไว้มุ่งไว้อะคือทางที่คุณเลือกเอง แล้วก็จะเป็นเส้นทางที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จทางด้านนั้นๆด้วยตัวของคุณเอง โดยจะมีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ หรือสิ่งที่คุณนับถือ อยู่เคียงข้างตลอดเส้นทางทุกเส้นทางที่คุณได้เลือกเดิน อาจารย์ขอให้ทุกคนที่กำลังจะเลือกเส้นทางของตัวเอง ให้มีความมั่นอกมั่นใจ ในสิ่งที่ตัวเองเลือก เพราะสิ่งที่ตัวเองเลือกน่ะมันจะเหมาะสมกับตัวคุณเป็นอย่างมาก สิ่งเหล่านั้น กำลังจะทำให้คุณ ได้รับ สิ่งที่คุณปรารถนาต้องการความสำเร็จ มันก็จะได้มาอย่างง่ายๆ ทั้ง2-3เส้นทางที่คุณจะเลือก แต่ขอให้คุณมีความมั่นใจนะคะ และโปรดรู้ไว้อย่างหนึ่งนะคะก้าวเล็กๆวันนี้ที่คุณเลือกเดินน่ะ มันคือก้าว ครั้งที่ใหญ่และก็สำคัญที่สุดในชีวิตคุณนับจากนี้ พลังจิตคำทำนายอาจารย์กชกรในหัวข้อวันนี้อาจารย์ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ อาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ